สวัสดีครับ วันนี้ผมมีที่พักสวยๆของหัวหินมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เผื่อเป็นทางเลือก เผื่อว่าอยากตากอากาศเปลี่ยนสถานที่พักผ่อน ก็แนะนำที่นี่เลยครับ มาราเกชหัวหิน เป็นรีสอร์ทสุดหรูสไตล์ยุโรปนะครับ เพราะว่ามาราเกชเป็นชื่อเมืองหลวงของประเทศโมร็อกโก เพราะฉะนั้นกลิ่นอายของที่พักที่นี่หรือการตกแต่งของที่นี่ก็จะเน้นในส่วนของสีสันฉูดฉาดนะครับ เป็นเหมือนกับสไตล์ สีของอาคารตัดกับสีครามน้ำทะเลนะครับ ยังไงก็ลองไปดูกันได้ ดูจากรูปที่ให้มานะครับ ก็ถือว่าสวยงามครับผมที่พักเนี่ยก็คือจะทอดยาวจากริมถนนเพชรเกษมนะครับ ไปจนสุดชายทะเลเลย เท่ากับว่าถ้ามาพักที่นี่จะได้มีทั้งสระน้ำที่เป็นน้ำจืดอยู่ในรีสอร์ทที่พักเองกับ หาดส่วนตัวริมชายทะเลหัวหิน ใครอยากจะเล่นน้ำทะเลก็เล่นได้ นะครับ ถ้ามีลูกเล็กๆ หรือว่ามีหลานๆ ก็เล่นน้ำในสระของรีสอร์ทเองก็ได้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำนะครับ สีสันสดใสถ่ายรูปสวยงาม อันนี้จะเป็นบรรยากาศริมชายทะเล ก็เป็นหน้าหาดของมาราเคชเองละครับ ถือว่าเป็นหาดส่วนตัวนะครับ คุณก็สามารถเล่นได้ทั้งน้ำเค็ม เล่นน้ำเค็มเสร็จขึ้นมาอาบน้ำจืดบนสระก็ยังได้ นะครับ ที่นี่เนี่ยก็มีทั้งคนไทยและและชาวต่างชาติเข้าพักนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับสำหรับการแวะเวียนเยี่ยมเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ อันนี้ภาพที่ปรากฏในนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของร้านอาหาร ซึ่งซึ่งวันนั้นที่ผมเข้าพักเนี่ยผมไม่ได้ ผมไม่ได้ทานของที่มาราเคชแต่ผมมาทานอยู่ข้างๆนะครับ ก็ก็ถือว่าสวยงามไปอีกแบบ ยังไงก็ลองดูบรรยากาศกันได้นะครับ อันนี้จะเป็นโซนเล่นน้ำของมาราเกชเอง ถือว่าบรรยากาศภายในรีสอร์ทก็ถือว่าร่มรื่นครับ ถ้า มาช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยแนะนำเลย มาเล่นน้ำของรีสอร์ทเอง หรือว่าเล่นน้ำชายทะเล ก็ถือว่าเหมาะครับ แต่ถ้าช่วงกลางวันก็ออกไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆของหัวหิน หรือว่าของชะอำหรือว่าของปราณบุรีที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียง ก็ถือว่าคุ้มค่าครับกับการแวะมาพักผ่อนกับที่นี่นะครับ มาราเกชหัวหิน รีสอร์ทระดับโลก นะครับ สไตล์ยุโรป หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองหาที่พักดีๆสวยๆ บนชายหาดหัวหินครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม